ห้ามพลาดสำหรับท่านที่เสพติดความสะใจและจินตนาการอันเร่าร้อน มู่หลงเหวยว่านลิขิตหวนรักในรูปแบบหนังสือเสียงและอีบุ๊กซื้อได้ที่เมบแล้ววันนี้ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้ไปเจอมาบนโซฮูไม่น่าเชื่อเลยคนอ่านเยอะนะเพื่อนๆ คู่นี้เขาเป็นคู่รักในชีวิตจริงนะคะ แล้วเขาก็ไปเล่นไอ้นี่ด้วยกันมินิซีรีส์ด้วยกัน แล้วก็ทั้งคู่ไม่ได้เล่นแบบเป็นไม่ได้เป็นแบบพระเอกนางเอกคู่กันอะไรแบบนี้แต่ว่าเป็นตัวประกอบอยู่ในนั้น แต่ว่าเป็นคู่จริง แต่หน้าตาน่ารักเนาะทั้งคู่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักพวกเขากันหน่อยค่ะมินิซีรีส์นะคะแอดวานก็ชอบดูนะแอดวานก็คิดว่าเพื่อนๆที่เมืองไทยก็น่าจะชอบดูด้วยนะคะ แต่ว่าการถ่ายทำละครสั้นมันก็แบบเร็วอะเขาบอกว่าแต่ก่อนถ่ายกัน 5 วัน 7 วันก็จบเรื่องหนึ่งแล้ว แล้วก็ต้องทำงานประมาณวันละ 15 ชั่วโมงด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยก็คือจบเรื่องหนึ่งก็ถ่ายอีกเรื่องหนึ่งเลย แล้วก็มักจะต้องปักหลักเนาะนอนอยู่แถวเหิงเตี้ยนเวิลด์สตูดิโอ <laughs> ทีนี้ค่ะก็มีนะคะคุณเหลียงซีเหวยกับคุณจางจินอี้ค่ะ พวกเขาถูกถ่ายภาพนะขณะที่มีการแบบกอดกันด้วยจัดผมให้กันคือมีความน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนั่นเอง ก็ทำให้ภาพมันหลุดออกมาบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียนะคะเหล่าปฏิกิริยาของแฟนๆแล้วก็ชาวเน็ตอะไรเงี้ยก็กรีดร้องว่าเอ้ยพวกเขาทำไมแบบหวานกันจังเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือฉากในละครเหรอในมินิซีรีส์เหรอหรือว่าอะไรนะคะส่วนนะคะฟากฝั่งที่มีความหวังกับผู้ชาย <laughs> หน้าตาดีไง ก็บอกว่าตายแล้วโลกของฉันพังทลายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตกหลุมรักแต่ว่าพวกเขาดูหวานจังเลยคงเข้าไปแทรกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆแล้วก็คือคู่นี้เขาเป็นคู่จริงเพื่อนๆคุณเหลียงซีเว่ยกับคุณจางจินวี่นะคะเขาอยู่ด้วยกันมานานแล้ว แต่ว่าเขาก็เก็บเรื่องนี้เป็นความลับมาครึ่งปีนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะเปิดเผยออกมาในที่สุดค่ะ ก็มีกฎอย่างไม่เป็นทางการในวงการมินิซีรีส์อยู่ข้อหนึ่งนะคะ ก็คือคู่รักในจอสามารถรักษาความสัมพันธ์ในจอได้จนถึงวันสิ้นโลกเลยค่ะ อันนี้คือกฎ <laughs> กฎที่ไม่มีการเขียนเอาไว้ในวงการมินิซีรีส์นะคะ แต่ว่าในชีวิตจริงเนี่ยควรตัดความสัมพันธ์กันโดยอัตโนมัติค่ะ เพื่อให้ผู้ชมนั้นได้เข้าแล้วก็ออกมานะคะ คือมีเรียกว่ามีการจราจรนะคะ จากกลุ่มแฟนคลับได้ง่ายขึ้นกระแสความฮือฮานะคะ ก็คือทั้งคู่นี้ก็มีการถ่ายภาพในอ่างน้ำด้วยอ่างอาบน้ำค่ะ ของเหลียงซีเหวยแล้วก็ทางด้านคุณอู้อี้เฉียวนะคะ ก็ยังคงดังอยู่ในคอนเทนต์แฟนคลับด้วย มีซีรีส์ในมหาวิทยาลัยนะคะ ของคุณจางจินอี้แล้วก็ลู่หวนอี้ก็เพิ่งมียอดวิวทะลุ 500 ล้านวิวไปด้วยนะคะ แต่ว่าก็ถูกทำลายลงทันทีเมื่อจางจินวี่นะคะ กับเหลียงซีเหวยเปิดเผยความสัมพันธ์ว่าพวกเขาสองคนก็คือ หวานๆกันในชีวิตจริงเลย ก็อยู่กันแบบเป็นสามีภรรยาเลยนะคะ แล้วคู่นี้ก็คือในเวลาว่างเนาะคือพวกเขาถ่ายทำที่เหิงเตี้ยนกันพวกมินิซีรีส์ค่ะ แต่พวกเขามาอ่านบทด้วยกันนะเพื่อนๆถึงแม้ว่าจะเล่นกันคนละเรื่องน่ารักมะ แล้วก็ในข่าวเนาะก็มีการรายงานออกมาด้วยว่าทีมงานฝ่ายผลิตเองนี่เห็นคู่นี้หวานๆแล้วก็เกิดความเขินอายนะคะ ยิ้มเลยนะคะ ยิ้มเพราะว่าเคมีดีมาก <laughs> เคมีชีวิตจริงกับเคมีที่แบบกองถ่ายดีมากเลยนะคะ ทีนี้เขาบอกว่ามีสถานการณ์ที่น่าอึดอัดเคยเกิดขึ้นด้วยนะ มีแบรนด์นะคะ แบรนด์ต่างๆของบริษัทเครื่องดื่มเครื่องหนึ่งเนี่ยมาเซ็นสัญญากับคุณอียูนะคะ ก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์คู่เมื่อปีที่แล้วค่ะ โดยใช้สื่อนะคะประชาสัมพันธ์ที่แสดงให้เห็นพวกเขาก็มีเปลี่ยนหลอดสีเดียวกัน แต่ว่ากลายเป็นว่าเขามีคู่จริงแล้วไง ดังนั้นเคมีที่จ้างไปในแบรนด์นะคะ มันก็เลยดูไม่เลิศค่ะ <laughs> เพราะชาวเน็ตไปคอมเมนต์นะคะที่ใต้โฆษณาแล้วก็ใต้แบบรูปภาพของแบรนด์เนี่ยนะคะ บอกว่าอุ้ยพวกเขาสองคนเนี่ยเขาไม่ได้มีอะไรกันซะหน่อยทำไมไม่จ้างคนที่เขาเป็นแบบคู่ของเขาจริงๆมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีรายงานว่าไม่รู้จริงหรือเปล่าเป็นข่าวลือนะคะ ว่าทางแบรนด์เองก็เลิกจ้างเลย <laughs> เลิกจ้างเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็มีการเขาเรียกว่าต้องเสียค่าชดเชยด้วยอะไรด้วย เพราะว่าอาจจะมีบางข้อเนาะเราก็ไม่รู้ว่าเขาระบุหรือเปล่าว่านักแสดงจะต้องโสดอะไรเงี้ยต้องระบุไหมเพื่อนๆหรือไม่ก็ไม่ได้มีแฟนหรือว่าโอ้อาจจะเป็นที่แบบว่าไม่ได้สร้างกระแสต่อต้านจากบนโลกอินเทอร์เน็ตหรือเปล่าแต่ว่าชาวเน็ตเขาก็ มาคอมเมนต์แบบนี้ก็อาจจะทำให้ทางแบรนด์รู้สึกว่ามีความเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าอันนี้ไม่รู้เนาะข่าวลือเรียกว่าเป็นข่าวลือแล้วกันแตงโม แล้วก็ในแบบWeChat Moment ของกลุ่มไอเนี่ยเพื่อนๆกลุ่มเพื่อนสนิทกันแล้วก็คนทำงานในวงการมินิซีรีส์เนาะเขาก็ชอบแซวกันด้วยนะคะ <laughs> ก็ดีนะเขาก็มีความสนิทสนมกันในระดับหนึ่งทีเดียวสำหรับวงการมินิซีรีส์นะคะนี่บางคนก็คิดว่าเหล่าบรรดาชาวเน็ตที่แบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะที่แบบต่อต้านเนาะดาราที่ตัวเองชอบแล้วมีแฟนหรืออะไรเงี้ยก็มักจะทำเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วก็คนเรารักกันดีอยู่แล้วนั่นเองค่ะแต่ก็มีกลุ่มใหญ่ๆที่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็เขารักกันดีก็ดีแล้วนั่นเองนะคะเพราะว่าการใช้คู่รักคู่นี้ในมินิซีรีส์มันก็เป็นตัวแทนความโรแมนติกความรักแบบราคาประหยัดเลยนะคะจ้างมาคู่เงี้ยก็ได้ฉากซีนหวานๆไป <laughs> นักแสดงให้ความหวานนะคะแล้วก็ความอกหักก็แจกไปกับแฟนคลับที่แบบไปหลงรักผู้หญิงหรือไม่ก็หลงรักผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะการบอกว่าความรู้สึกที่แท้จริงนั้นผสมปนเปไปกับแบบบทละครถ้ามีบทหวานๆไหมก็แน่นอนน่ะก็เล่นได้ดีขึ้นไงเมื่อบางคนเนาะชาวเน็ตเขาก็ตีความว่าเหมือนการเติมผงโปรตีนลงไปในผงอาหารทดแทนมื้ออาหารอีกทีหนึ่ง ผลกระทบต่อสุขภาพยังไม่ทราบชัดเจนแต่ตอนนี้มีความสุขมาก ว่าชาวเน็ตจีนบางทีก็ตลกมากเลยนะคะเพื่อนๆก็เอาเป็นว่ามีการถ่ายทอดอารมณ์กันเนาะคนเรารักกันไงมันก็แสดงออกในทุกที่ทุกที่ทำให้แบบเหล่าบรรดาเจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิตเขาก็ได้บริโภคสารให้ความหวานสังเคราะห์กันทุกวันทุกวันเลยนะคะก่อนที่ทั้งคู่จะออกมาเปิดเผยความสัมพันธ์มันก็มีการจับเนาะจับแบบเอ๊ะๆของเหล่าบรรดาชาวเน็ตด้วยก็อย่างที่บอกว่าพวกเขาพยายามปิดให้เป็นความลับมาได้ครึ่งปีนะมันก็มีการที่มีคุณเหลียงซีเหวยเนาะออกมาไลฟ์สดใช่ไหมคะแล้วก็เหมือนกับว่าเขาก็ถูกชาวเน็ตถามมาตรงๆเลยว่ายังไงอะไรเงี้ยทำไมถึงมีจางจินอี้มากดไลค์กด love อะไรเงี้ยอยู่ตลอดก็ ตกลงเป็นแบบอะไรอะคู่พระนางคู่เพื่อนหรืออะไรหรือว่าก็คือชาวเน็ตก็มาจี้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 ถามนะคะ <laughs> ก็เอาเป็นว่าทั้งคู่ก็บังเอิญเคมีดีรูปราวเรื่องรูปต่างๆที่ถูกปล่อยขึ้นไปบนเน็ตก็ดีนั่นเองค่ะก็เลยทำให้ตอนนี้ตัดสินใจเนาะเปิดเผยมันซะก็มีแบรนด์เลยนะเข้ามาเลยนะคะเข้ามาติดต่อเลยค่ะเป็นแบรนด์ที่ต้องใช้เคมีของความเป็นคู่รักนะคะในห่วงโซ่อุตสาหกรรมก็มาติดต่อคู่นี้เพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่าก็ดีก็เปิดตัวกันไปนะคะจริงๆในวงการมินิซีรีส์ก็มีหลายคู่แล้วเนาะก็คงไม่ทำให้แบบเพื่อนๆที่เมืองไทยตกใจหรอกก็เพียงแค่ว่าอุ๊ยตายแล้วเราได้ดูคู่รักคู่สามีภรรยาเขาเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีแล้วมีความสัมพันธ์ดีๆกันนะคะจะให้พวกเราพูดว่าอย่างไร พวกเราก็ต้องดูไปแต่ถ้าฉากไหนที่เป็นบทละครที่มีความขมขื่นพวกเราก็เดี๋ยวเขาก็ดีกันนะคะอันนี้มันคือหน้าจอเฉยๆค่ะแต่จริงๆมันก็มีเนาะแบบคนที่เขาอินอะอินกับบทละครแล้วก็จริงจังกับความรักในละครมากเลยบางคนก็มากเกินไปอ่ะ <laughs> เห็นอยู่นะคะก็แน่นอนบางคนก็ติดละครอุ้ยตายแล้วแบบมันมีแต่บทแบบกระชับกระชับจูบกันนัวๆใช่ไหมมินิซีรีส์ก็ดูกันไปถึงแบบตีสองตีสามก็มีนะ <laughs> อ่ะสรุปจบกันดีกว่านะคะก็ดีแล้วนะคะเพื่อนๆเชียร์และกันเชียร์คู่นี้ยังหนุ่มยังสาวอยู่เลยพวกเรายังได้ดูผลงานของพวกเขานะคะในอีกหลายๆเรื่องเลยละค่ะแล้วก็อยากจะแบบคือถึงแม้ว่าในจอเนาะบางเรื่องอาจจะจบแบบเศร้าๆแต่ว่านอกจอพวกเขารักกันนะคะพวกเราก็มีความสุขแล้วนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะเพื่อนๆล่ะชอบมินิซีรีส์กันไหมเอ่ยอย่าลืมพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสวัสดีค่ะ